สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ FC ที่น่ารักทางช่อง YouTube HomeChessAcademy บ้านหมากรุกครูพงษ์ครับผม กลับมาพบกับคลิปหมากรุกไทยกับครูพงษ์อีกครั้งนะครับผมขออภัยด้วยนะครับที่ว่างเว้นการทำคลิปไปนานเลยนะครับผมวันนี้ครูพงษ์ว่างแล้วนะครับรีบมาทำคลิปให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับในศึกหมากรุกไทยชิงถ้วยแสงทิพย์ครั้งที่1นะครับระหว่างท่านอาจารย์เซียนป่องกับท่านอาจารย์หนูทองในเกมที่2กันต่อนะครับผมซึ่งในเกมแรกเราได้รับชมกันไปแล้วนะครับ เกมที่2นะครับอาจารย์เซียนป่องจะนั่งเป็นหมากฝ่ายขาวอาจารย์หนูทองจะนั่งเป็นหมากฝ่ายแดงนะครับผม เกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหนเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์เซียนป่องนะครับ พัฒนาโคนขึ้นมาคอ2การเดินหมากจากตำแหน่งเริ่มต้นคือแถว1นะครับขึ้นมาที่แถว2เรียกว่าการพัฒนาตัวหมากหรือ development นะครับผมเพื่อให้ตัวหมากเก่งขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นยิ่งอยู่ใกล้พื้นที่ตรงกลางนะครับยิ่งมีประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ อาจารย์หนูทองนะครับตั้งรับด้วยการพัฒนาโคนขึ้นมาฉอ7อาจารย์เซียนป่องพัฒนาม้านะครับขึ้นมางองู2อาจารย์หนูทองพัฒนาเม็ดนะครับขึ้นไปคอ7อาจารย์เซียนป่องเปิดช่องรุกทางด้านปีกซ้ายด้วยเบี้ยขอ4เตรียมเล่นแต้มเบี้ยมหามนเทียนนะครับเบี้ยมหามนเทียนหมายถึงว่าคู่ต่อสู้เดินเบี้ยริมแล้วเราโยนเบี้ยให้กินฟรี เมื่อคู่ต่อสู้กินเบี้ยฟรีนำเรือมาจับกินนะครับเราจะได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับตรงนี้เป็นพื้นฐานเป็นเบสิกที่สำคัญนะครับ อาจารย์หนูทองนะครับ เลือกที่จะตั้งรับด้วยม้านะครับจอ7อาจารย์ป่องนะครับพัฒนาเม็ดขึ้นมาฉอ2ครับ อาจารย์หนูทองนะครับเปิดเบี้ยคอ6มาคอ5นั่นหมายความว่าจะตั้งรับในรูปของไม้โยงขวาครับ อาจารย์เซียนป่องเปิดเบี้ยคอ3ขึ้นไปคอ4การเปิดเบี้ยแต้มนี้จะเล่นเป็น โคนสุชาตินะครับอาจจะเป็นม้าโยงขวาโคนสุชาติหรือม้าเทียมโคนสุชาติก็คือโคนตั้งที่คอ3นะครับ อาจารย์หนูทองเปิดเบี้ยงอ6มางอ5อาจารย์เซียนป่องพัฒนาม้านะครับขึ้นไปจอ2เป็นม้าเทียมครับ ปกติอาจารย์เซียนป่องจะได้รับฉายาป่องม้าขวานะครับ เราจะได้เห็นว่าท่านอาจารย์เซียนป่องจะไม่ได้เล่นแค่ม้าโยงขวาอย่างเดียวยังถนัดม้าเทียมด้วยนะครับจับตาดูให้ดีๆ อาจารย์หนูทองนะครับลำเลียงเม็ดพัฒนาขึ้นมาที่แถว6นะครับ เม็ดงอ6อาจารย์เซียนป่องนำเรือนะครับมาเสริมทัพที่ขอ1ผูกเบี้ยไว้นะครับ อาจารย์หนูทองพัฒนาโคนนะครับขึ้นมาคอ7ตอนนี้อาจารย์หนูทองนะครับยังไม่เปิดเผยว่าจะเล่นม้าโยงขวาหรือจะเล่นม้าเทียมนะครับ ต้องเดาใจกันนะครับ อาจารย์เซียนป่องนะครับบุกทันทีด้วยการเดินเบี้ยริม เพื่อชิงความได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในครับ อาจารย์หนูทองนะครับ ขอโจมตีก่อนเลยนะครับโดยไม่ สนใจว่าจะเป็นเบี้ยในกินออกนอกนะครับเพราะว่าต้องการต่อรองด้วยการ โจมตีคู่ต่อสู้ก่อนนะครับ กินแรกเลยนะครับ อาจารย์ป่องนำเรือนะครับขึ้นไปกิน เดี๋ยวจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้อาจารย์ป่องยังไม่กินเบี้ยทันทีครับอาจารย์ป่องเลือกที่จะกินเบี้ยในกลางกระดานก่อนครับผม ทั้งสองฝ่าย งัดวิชาเชิงเบี้ยมาต่อสู้กันนะครับ ถ้าเบี้ยขึ้นมากินนะครับถ้าเบี้ยขึ้นมากินจะกลายเป็นเบี้ยแตก ซึ่งเบี้ยแตกจะดูแลรักษาลำบากและเป็นแท่นหมากให้คู่ต่อสู้นะครับดังนั้น ต้องเลือก ตัวกินให้ถูกนะครับอาจารย์หนูทองนำม้าขึ้นมากิน ดีที่สุดครับ และม้ายังมาผูกเบี้ยด้วยนะครับดังนั้นดีที่สุดในจังหวะนี้เบี้ยไล่ม้าครับ อาจารย์หนูทองนำม้ากลับไปตาเดิมครับ อาจารย์เซียนป่องนะครับจังหวะนี้จึงนำเรือกินนะครับนั่นหมายความว่าเกมนี้นะครับอาจารย์เซียนป่องนะครับได้เปรียบเชิงเบี้ยนอกเบี้ยใน มีเบี้ยนอกนะครับคือเบี้ยตัวนี้ แล้วก็เบี้ยตัวนี้ของคู่ต่อสู้เป็นเบี้ยจุดอ่อนนะครับนี่คือเบี้ยใน เบี้ยนอกนะครับของอาจารย์หนูทอง โคนตัวนี้ของอาจารย์หนูทองจะต้องคอยดูแลเบี้ยให้ดีๆนะครับแต่ตัวหมากยังเท่ากันอยู่นะครับถือว่ายังเล่นได้นะครับ เรามาดูว่าเหตุใดอาจารย์หนูทองจึงยอมเสียเปรียบนอกใน นั่นหมายความว่าอาจารย์หนูทองอาจจะมีแผนลำเลียงเม็ดขึ้นมาไล่เรือแล้วยันเบี้ยไว้กลางกระดานกลายเป็นโพรงเม็ดนะครับโพรงกระรอกนะครับผม ดังนั้นก็ บางครั้งในหมากรุกไทยก็อาจจะยอมเสียเปรียบนอกในเพื่อที่จะได้ทางหมากนะครับ อาจารย์หนูทองนะครับโจมตีทันทีด้วยเม็ดไล่เรือเรียกว่าได้ทีเดินนะครับเพราะว่าหมากขาวต้องหนีเรือนะครับหลบมาที่ขอหนึ่ง แล้วอาจารย์หนูทองนะครับยันเบี้ยกลางกระดานไว้คุมตานี้ครับ เม็ดขึ้นไปนะครับ เตรียมที่จะเดินเบี้ยขึ้นไปแลก อาจารย์หนูทองไม่ยอมให้เดินเบี้ยขึ้นไปแลกนะครับพัฒนาม้านะครับ นำม้าจากจอ7นะครับ ขึ้นไปที่คอ6ส่วนม้าตัวนี้เตรียมขึ้นมานะครับตานี้นะครับ เป็นม้ามังกรสลับขวา อาจารย์เซียนป่องนะครับจึงเดินเบี้ยแต้มนี้ครับ อาจารย์หนูทองพัฒนาม้าขึ้นมางอ7อาจารย์เซียนป่องเดินเบี้ยชอ4ขึ้นไป เกมนี้เราได้เห็นเทคนิคการได้เปรียบ เบี้ยนอกเบี้ยในจากท่านอาจารย์เซียนป่องนะครับ อาจารย์หนูทองนะครับเสริมทัพให้แน่น ที่กลางกระดานนะครับด้วยโคนงอ6อาจารย์เซียนป่องนำโคนตั้ง คอ3ในตำแหน่งโคนสุชาติ อาจารย์หนูทองนะครับพัฒนาขุนขึ้นมา จอ7นะครับอยู่ในตำแหน่งกลางกระดานหรือตำแหน่งขุนวังใน อาจารย์เซียนป่องพัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ด เกมนี้ก็จะเป็นศึกม้าเทียมโคนสุชาตินะครับปะทะกับม้ามังกรสลับขวาท่านอาจารย์หนูทอง จังหวะนี้ท่านอาจารย์หนูทองนะครับยันเบี้ยริมไว้ เตรียมที่จะส่งเม็ดมาโจมตีโคน อาจารย์เซียนป่องนะครับ ลำเลียงม้านะครับขึ้นมาฉอ3เป็นม้ามังกรสลับขวา นานๆเราจะได้เห็นศึกม้ามังกรสลับขวาสู้กันนะครับ จังหวะนี้อาจารย์หนูทองนะครับ นำเรือมาใช้งานทันทีด้วยการนำเรือมางอ8ยิงตรงมาที่ขุนขาวเรียกว่าทำการกดนะครับ อาจารย์เซียนป่องนะครับ มองเห็นว่ากำแพงหน้าขุนก็ยังหนาแน่นอยู่นะครับ จึงเดินขุนขึ้นตรงๆครับผม แต่ในอนาคตอาจจะไม่ดีนะครับเพราะว่าอยู่ตากดนะครับ อาจารย์หนูทองนำเรืออีกลำนะครับมาประกบคู่ เตรียมทำการบุกโจมตีรุนแรง อาจารย์ป่องนะครับนำเรือที่ขอ1นะครับมาคอ1ผูกโคนไว้ครับ ในจังหวะนี้นะครับ อาจารย์หนูทองนะครับนำขุนลงไป เรามาดูว่าจะมีแผนการอะไรนะครับ อาจารย์ป่องนะครับเดินเบี้ยริมเข้าไป เตรียมที่จะบุกโจมตีท่านอาจารย์หนูทอง และจังหวะนี้นะครับอาจารย์หนูทองนะครับ ระเบิดเบี้ยฉอ6มาฉอ5เข้าโจมตีท่านอาจารย์เซียนป่องทันทีครับ น่าสนใจมากๆนะครับ อาจารย์ป่องนะครับนำเบี้ยที่จอ4เบี้ยตัวนี้นะครับกินเบี้ยที่ฉอ5อาจารย์หนูทองนำเบี้ยขึ้นมากิน อาจารย์ป่องนะครับ ยันเบี้ยขึ้นไปเป็นเบี้ยสูงหน้าม้าหรือเบี้ยสูงสะกดทับ อาจารย์หนูทองนะครับยันเบี้ยไว้ เพราะว่าต้องการที่จะปิดศึกไม่ให้อาจารย์ป่องโต้ตอบนะครับ อาจารย์ป่องนะครับกินฉีกเบี้ยกลางกระดานไล่โคน อาจารย์หนูทองนำโคนนะครับขึ้นมากิน ตำแหน่งโคนของท่านอาจารย์หนูทองยืนกลางกระดานสวยงามมากนะครับ อาจารย์ป่องต้องระวังให้ดีๆนะครับ จังหวะนี้นะครับอาจารย์ป่องนำเม็ดขึ้นไปไล่โคน อาจารย์หนูทองนะครับโชว์แต้มเด็ดครับผมด้วยการนำโคนนะครับบุกเข้ามา ยอมให้เบี้ยกินนะครับผมเพื่อเปิดหน้าบ้านของท่านอาจารย์เซียนป่องนะครับให้ ขุนโล่งๆนะครับ แต้มโคนมาที่จอสีน่าสนใจมากๆนะครับผม เกมนี้ดูเหมือนว่า น่าจะมีผลแพ้ชนะนะครับเกมนี้เพราะว่าเปิดฉากบุกโจมตีกันแบบนี้นะครับ อาจารย์เซียนป่องนะครับเลือกที่จะป้องกันนะครับนำม้าลงมาจอหนึ่งผูกเบี้ย อาจารย์หนูทองนะครับ ตัดสินใจดึงโคนถอยกลับไปยืนตำแหน่งที่ดีขึ้นครับ งอ5อาจารย์ป่องนะนำโคนนะครับเสริมกำลังขึ้นไปจอ3อาจารย์หนูทองนำเม็ดมาไล่กินโคน ตอนนี้สถานการณ์ผมให้หมากของท่านอาจารย์หนูทองดีกว่านะครับทางหมากดีกว่านะครับโคนอยู่กลางกระดานเรือสองลำพร้อมนะครับ ดังนั้นอาจารย์เซียนป่องนะครับขุนจะอยู่ไม่ค่อยดีนะครับเป็นฝ่ายตั้งรับ จังหวะนี้นะครับถูกบังคับ อาจารย์ป่องเลือกที่จะเดินโคนขึ้นไป ในจังหวะนี้นะครับอาจารย์หนูทองนะครับโจมตีทันทีด้วยการกินแลกโคน อาจารย์ป่องนำเรือขึ้นไปกิน อาจารย์หนูทองนะครับนำม้าขึ้นมาตานี้นะครับจับกินเบี้ยริม แล้วก็เปิดให้เรือนะครับได้กดโจมตีขุน ถือว่าได้เปรียบมากๆนะครับ อาจารย์ป่องนะครับเลือกที่จะเดินเบี้ยขึ้นไปไล่ม้า แต่เบี้ยก็ยังกินม้าไม่ได้นะครับเพราะว่าขุนอยู่ตากด อาจารย์หนูทองนะครับ โดยอาจารย์หนูทองนะครับไม่กลัวว่าเบี้ยหมากขาวจะหงายนะครับเพราะว่าต้องการโจมตีขุนนะครับผมนำโคนขึ้นไป อาจารย์ปองนะครับ พัฒนาม้านะครับลำเลียงขึ้นมาฉอสามผูกเบี้ยไว้ ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับ อาจารย์หนูทองนะครับนำโคนขึ้นมาไล่เรือ จังหวะนี้อาจารย์ป่องนะครับดึงเรือมาที่คอสองครับ อาจารย์หนูทองนะครับนำโคนบุกเข้ามา ไล่กินม้า นี่คือสไตล์การโจมตีรุนแรงของท่านอาจารย์หนูทองนะครับผม อาจารย์ป่องนะครับตัดสินใจในจังหวะนี้ด้วยการกินแลกโคน เบี้ยเข้ามากินไล่ม้าครับ อาจารย์ป่องนะครับนำม้าบุกขึ้นไปจอ5จังหวะนี้อาจารย์หนูทองนะครับ มองหาแต้มโจมตี มองเห็น แต้มตารุกนะครับนำม้ามาตีรุกที่ขอ3เพื่อถามอาจารย์ป่องว่าจะหลบขุนไปทางไหนนะครับ ถ้าหลบพลาดนะครับมีโอกาสแพ้นะครับ จังหวะนี้นะครับอาจารย์ป่องเลือกเดินขุนนะครับมาจอ3และแต้มนี้นะครับเป็นแต้มพลาดของท่านอาจารย์เซียนป่องนะครับเสียม้าฟรีครับผมเพราะว่าถูกกลยุทธ์การเปิดโจมตีนะครับเนื่องจากว่าเรือที่คอ2ขาดอยู่นะครับ อาจารย์หนูทองมองเห็นแต้มเด็ดครับนำม้ากินแลกม้าทันที แล้วม้าตัวนี้สามารถมาตีรุกตานี้ได้ครับ ถือว่าเสียม้าไปฟรี1ตัวนะครับตอนนี้ อาจารย์ป่องนะครับจึงแก้เกมด้วยการนำเรือไปกินแลก อาจารย์หนูทองนำม้ามาตีรุกก่อนครับ อาจารย์ป่องนะครับยอมเสี่ยงเล่นแล้วนะครับผมนำขุนขึ้นไปกิน ไม่กลัวว่าจะถูกตีรุกคาดกินเรือนะครับเพราะว่าเรือก็กดอยู่นะครับ อาจารย์หนูทองนะครับ ใช้เรือกิน ตอนนี้เป็นต่อม้า1ตัวนะครับผม มีโอกาสชนะนะครับหมากแดงมีโอกาสชนะอาจารย์ป่องต้องหาเสมอนะครับ อาจารย์ป่องนำเรือยอ1ไปจอ1ครับผูกม้าไว้ อาจารย์หนูทองนำม้ามาตีรุก ขุนลงมาที่งอ3ครับ ม้าไปคอ4เรือมาตานี้นะครับ เตรียมจะเปิดเม็ดรุก ขุนหลบมาตานี้ครับผม หงาย อาจารย์หนูทองนะครับนำม้าตีรุก อาจารย์ป่องนำขุนลงมา อาจารย์หนูทองกินเบี้ยริมครับผม เก็บกำลังนะครับ เม็ดบุกเข้าไป มาดูว่าอาจารย์ป่องนะครับจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ไหมนะครับ อาจารย์หนูทองใช้เม็ดตีรุกครับ ขุนขึ้นงอ3อาจารย์หนูทองนำม้ามาตีรุก ขุนบุกเข้ามาครับจอ4จังหวะนี้นะครับ ม้านะครับมาคอ4ขู่มารุกคาดกินเรือนะครับ หลอกให้กินเม็ดนะครับแต้มนี้ ขุนลงมาใหม่ครับ แล้วจังหวะนี้นะครับผม อาจารย์หนูทองนะครับสรุปหมากเพื่อชนะปลายกระดานนะครับนำม้านะครับกินเม็ดรุกเพราะว่าจะได้กินเบี้ยหงายนี้ด้วยนะครับ เบี้ยกินครับ ม้าที่ชอ4นะครับกินเบี้ยรุกครับผม ขุนขึ้นมา แล้วม้านะครับกินเบี้ยหงาย ถือว่าได้เปรียบเม็ดบวก2เบี้ยนะครับได้เปรียบเยอะนะครับ จังหวะนี้อาจารย์ป่องนำเรือนะครับไปจับกินม้า อาจารย์หนูทองนะครับนำเรือตีรุกครับ ขุนไปงอ5อาจารย์หนูทองนะครับตีรุกครับ ขุนมาคอ4จับกินเม็ดครับ อาจารย์หนูทองนะครับนำขุนมาจับกินเรือ ตอนนี้นะครับม้าจะเสียฟรีนะครับผม นำเรือนะครับมาผูก ถูกบังคับนะครับ ในเกมนี้นะครับผลการแข่งขันเป็นท่านอาจารย์หนูทองนะครับเป็นฝ่ายชนะท่านอาจารย์เซียนป่องไปได้นะครับผม ได้แต้มเด็ด แต้มที่ใช้ม้านะครับเปิดโจมตีกินม้าฟรีนะครับเพราะว่าเรือของท่านอาจารย์เซียนป่องขาดอยู่นะครับผมเพราะว่ามองค่อนข้างยากนะครับถ้าหากว่า ขุนของท่านอาจารย์ป่องหลบมาที่งอหนึ่งก็อยู่ตากดนะครับอยู่ในตาที่อันตรายนะครับดังนั้นมองยากมากนะครับอาจารย์ป่องจึงตัดสินใจนำขุนมาที่จอ3แล้วทำให้พลาดนะครับเสียม้าฟรีนะครับเพราะว่าม้าของท่านอาจารย์หนูทองมาตีรุกที่ชอ4ได้ นะครับผมอาจารย์หนูทองจึงได้เปรียบม้า1ตัวแล้วก็อาจารย์หนูทองนะครับสรุปหมากช่วงท้ายด้วยการนำม้านะครับกินแลกนะครับกินแลกเม็ดแล้วได้กินเบี้ยหงายอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับผม หวังว่าจะถูกใจพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับที่ได้รับชมเกมนี้นะครับผม ซึ่งเป็นเกมการแข่งขันไว้นะครับ ในปี 37 นะครับผมหมากรุกไทยสะสมคะแนนชิงถ้วยแสงทิพย์ครั้งที่1นะครับผมเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ ไว้ในคลิปหน้านะครับจะเป็นเกมที่3นะครับอาจารย์เซียนป่องนะครับจะกลับมาแก้เกมคืนได้หรือไม่นะครับผมโดยอาจารย์เซียนป่องต้องชนะอย่างเดียวนะครับ ถ้าชนะในเกมที่3นะครับเกมที่4ค่อยไปตัดสินกันนะครับผม ดังนั้นเราก็คอยติดตามรับชมกันนะครับผมและลุ้นเชียร์ ท่านอาจารย์ทั้งสองนะครับผม ผมก็ชื่นชอบทั้งท่านอาจารย์เซียนป่องและท่านอาจารย์หนูทองนะครับ รักใครเชียร์ใครก็คอยติดตามรับชมนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์เซียนป่องและท่านอาจารย์หนูทองเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านอาจารย์ทั้งสองได้ต่อสู้แข่งขันในเกมนี้ไว้ทำให้พวกเรา คนรุ่นใหม่คนรุ่นหลังได้มารับชมเกมนี้นะครับ ได้พัฒนาฝีมือนะครับได้เก่งยิ่งขึ้นและเป็นการช่วยกันอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยซึ่งเป็นมรดกตกทอดของบรรพบุรุษของไทยเรานะครับให้คงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยของเราสืบต่อสู่ลูกหลานไทยตลอดไปนะครับผมขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองมากๆครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับที่ตั้งใจติดตามรับชมในคลิปนี้หากชื่นชอบนะครับช่วยกันกดไลค์ คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจได้นะครับผมคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ช่อง HomeChessAcademy ของครูพงษ์นะครับ และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม และในปัจจุบันนี้นะครับแชมป์ประเทศไทย คนปัจจุบันของเรานะครับคือท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับท่านได้แต่งตำรากลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มที่2ขึ้นมานะครับผม คือเล่มนี้นะครับหากพี่ๆน้องๆท่านใดที่อยากมีตำราดีๆไว้ศึกษาเพื่อพัฒนาฝีมือการเล่นหมากรุกไทยให้เก่งยิ่งขึ้นนะครับติดต่อสั่งซื้อตำราจากครูพงษ์ได้นะครับผม Line ID chesslaw1 นะครับ chesslaw1 Arabic นะครับผม ซึ่งตำรากลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่ม2นี้จะเป็นเล่ม เผยแต้มลับสุดยอดวิชาม้าโยงขวานะครับถ้าหากว่าทุกท่านอยาก เป็นสุดยอดวิชาในรูปหมากม้าโยงขวานะครับอย่าพลาดเล่มนี้นะครับผมความหนาของเล่มนี้400กว่าหน้านะครับ ปกอ่อนนะครับจะราคา700บาทปกแข็ง900บาทนะครับสั่งซื้อกับครูพงษ์ได้เลยนะครับเดี๋ยวครูพงษ์จะเปิดเนื้อหาข้างในให้ดูคร่าวๆนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆที่ยังไม่เคยเห็นนะครับผม นะครับ เล่มนี้คือเล่มปกแข็งนะครับผม มีภาพประกอบอ่านเข้าใจง่ายแต่ว่า ครูพงษ์ขอแนะนำให้ตั้งตัวหมากบนกระดานนะครับแล้วก็เปิดตำราศึกษานะครับเปิดตำราศึกษาแล้วก็อ่านคำอธิบายไปด้วยนะครับผม อย่าอ่านแค่ตำราอย่างเดียวนะครับเพราะว่าหมากรุกเราจำเป็นที่จะต้องเล่นบนกระดานนะครับถ้าหยิบตัวหมากด้วยก็จะมีความเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม ส่วนด้านหลังก็จะเป็น ประวัติของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับแล้วก็ผลงานนะครับผม ท่านใดที่สนใจอยากสนับสนุนผลงานตำราของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับก็ ทักไลน์มาหาครูพงษ์ได้นะครับแล้วก็ถ้าสนใจในตำราของท่านอาจารย์เซียนป่องนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกสูตรสถานภพลูกสูตรสถานฟ้าก็สั่งซื้อกับครูพงษ์ได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ตั้งใจติดตามรับชมในคลิปนี้และคลิปทุกคลิป ทุกช่องทางของครูพงษ์นะครับผมขอบพระคุณมากๆครับขอให้ทุกท่านสนุกมีความสุขกับหมากรุกไทยพัฒนาฝีมือได้เก่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ